เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2565 พลเอกสุภโชค ธวัชพีรชัย รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้กรุณาเป็นประธานส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ในการฝึกร่วมผสม Cobra Gold 2022 โครงการช่วยเหลือประชาชน ณ โรงเรียนหนองบอนวิทยาคม อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โดยมีพลตรีกฤษชัยจำนงเนียน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ สำหรับการฝึก Cobra Gold ครั้งนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งมีทหารประกอบด้วย ทหารไทย จากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน 21 นาย ทหารจากกองทัพสหรัฐอเมริกาจำนวน 21 นาย และทหารจากกองทัพมาเลเซียจำนวน 5 นาย โดยมีมิสเตอร์เจมส์ เวแมน รักษาการอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เป็นประธานร่วมส่งมอบ และมีนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นผู้รับมอบ หลังพิธีส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ ได้กรุณาตรวจเยี่ยมชมอาคารและการจัดนิทรรศการของนักเรียนโรงเรียนหนองบอนวิทยาคม รับชมวีดิทัศน์การก่อสร้างอาคาร โดยมีพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นผู้บรรยาย พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้
ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asia เนี่ยนะครับก็มีการฝึก Cobra Gold เป็นการฝึกที่มีการใช้กำลังทหารร่วมกับมิตรประเทศ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าในปีนี้จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ก็การจัดการฝึกก็จะมีมาตรการที่จะ รักษา ไม่ให้มีโรคระบาดเกิดขึ้น ในกิจกรรมของการฝึกนั้นจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าการช่วยเหลือประชาชน